สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ โอ้มาขุดร่องเจ้าใหม่ท่านผู้ชม ไม่เจอหิน ขุดง่าย เป็นสายสมองท่านผู้ชมโอ้โหนุ่นจุดช่วงข้างหน้านะผม แหมฝืนฝืนขุดมานะครับ จะจมแหล่ไม่จมแหล่ท่านผู้ชม โอ้ถือว่าทำได้ยาก ดินเหนียวดิน ไม่ค่อยติดบุ้งกีครับแต่ว่า เป็นดินน้ำ น้ำซับครับ ขุดไปเมตรเดียวนี่น้ำออกท่านผู้ชม ติดบุ้งกีด้วยนะ ยังดีที่พื้นนานี่มันไม่มีน้ำครับ โอ้ถ้าพื้นนามีน้ำด้วยจบข่าวขุดไม่ได้แน่นอนครับ นู่นช่วงนู้นไกลๆนู่นครับตรงที่ มีคันดินข้างล่างเห็นไหม นั่นแหละครับโอ้โห ตรงนั้นเอาเกือบไม่ได้ครับ ก็ ค่อยๆทำมานะฮะ จนมาถึงจุดนี้นั่นแหละท่านผู้ชมก็ถือว่าจุดนี้ก็ยังมีเสียวอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะไม่เสียวครับ เพราะว่ามันเป็นทรายสมองนะ นิ่มทั้งจุดนิ่มนิ่มทุกแปลงครับ โอ้ขุดไประวังไปท่านผู้ชม ก็ ไม่ได้ไปตกแต่งอะไรเยอะครับเพราะว่า ดินแบบนี้ยืนขุดนานไม่ได้พี่น้อง ถ้ายืนขุดนานที่เดิมๆได้เรื่องครับนี่ขนาดแค่เดินยังยุบแล้วนะ แค่เดินนี่ยุบเลยครับ โอ้เป็นดินสมองครับเขตนี้ เจอแล้วครับดินสมองที่ เขตนี่แหละประคำนี่แหละครับ โอ้ เสียวเสียวเสียวท่านผู้ชม ตกแต่งเยอะไม่ได้ครับก็ แต่งไปแบบหยาบๆท่านผู้ชมนะก็ ต้องขุดให้ความลึกแล้วก็ความกว้างนะฮะ ให้มันได้พอครับ ดูดิน้ำออกตามมุ้งกีเลยนะพี่น้อง ยอมรับว่าน้ำดีครับขุดไปก็ได้ใช้เลยครับเจ้าของที่ได้ใช้แน่นอนครับ แต่ว่าคนขุดนี่ โอ้ไม่ใช่จะได้ง่ายๆนะครับเนี่ย แต่ถ้าจุดไหนที่มันจมผมเอาไม่ได้ผมก็ไม่ขุดนะครับ เพราะว่าขุดไปก็ช้าไม่ได้ไม่ได้เมตรครับเสียเวลาด้วยนะ ขุดไปตามสภาพครับ ดูดิท่านผู้ชม เละครับมีแต่น้ำครับนี่ นี่ถ้ามี น้ำบนแปลงด้วยนะ จบข่าวเลยนะครับอย่างนี้ขุดไม่ได้ จมแน่นอนรถยังไงก็จมครับ ถ้าตัวเดินไม่ดีด้วยนี่จบข่าวเลยนะ ฝั่งนี้ปั้นเป็นแค่คันนาครับ เอาแค่พอดูได้นะครับ เพราะว่าเราหน้างานมันทำลำบากครับ มาตรงนี้ใกล้จะสุดก็ ถือว่าง่ายอยู่ท่านผู้ชม ใกล้สุดแล้วมาข้างบนถอยหลังมาเรื่อยนี่มันเป็นนนๆหน่อย ก็โอเค ช่วงด้านหน้าตั้งแต่เริ่มมาจากหัวนู้นนี่มันโอ้โห ยอมรับว่าขุดง่ายครับ แต่เป็นดินทรายสมองครับ ไม่ใช่ทรายหรอกเป็น เป็นสมองเป็นกะทิเลยนะ แข็งแค่หน้าดินนิดเดียวครับดินแบบนี้อันตราย รถเกี่ยวไม่รู้เกี่ยวได้ไงนะ ติดบุ้งกีนไม่ติดเยอะหรอกครับมันติด แหมไม่รู้จะบอกยังไงนะ ติดนิดๆครับ เนี่ย จะติดอย่างเงี้ยเทปุ๊บไม่ค่อยออกลงครับต้องเขย่าบุ้งกี กว้างสามเมตรครับ ไอ้เรื่องขุดมันขุดง่ายครับแต่ว่าถ้า เราไปเจอดินแบบเป็นสมองนี่อย่างนี้ก็ทำงานลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่า เราจะไป ตกแต่งให้สวยๆเนียนๆยืนนานๆไม่ได้เลยนะฮะ ต้องรีบขุดรีบถอยไปครับ เอาแค่พอดูได้ครับ ตกแต่งไม่ได้ครับดินแบบนี้ ดินอันตรายมากมา ผมเดินลงมาเมื่อเช้านี่ ผมเอามุ้งกีทิ่มดูก่อนเลยนะ แม่ หายไปครึ่งมุ้งกีครับ มันก็ต้องลองขุดดูก่อนนะ งั้นเราก็ไม่รู้ว่าขุดได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็คือยกเลิกครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าจุ่มดูปุ๊บ จะไม่ขุดไม่ใช่นะ ขุดครับ แต่ว่าถ้าขุดแล้วไม่ได้ก็คือไม่ขุด ไม่ขุดต่อนะผู้ชม ไม่ขุดต่อไม่ใช่ว่าเลิกนะก็หาที่ขุดใหม่เอาตรงที่มันขุดได้ครับ แหมผมอยากให้ดูน้ำตรงปลายบุ้งกีนี่ครับนี่ ไหลเป็นน้ำเลยแบบท่อประปาแตกเลยอ่ะพี่น้อง ออกจริงๆครับน้ำก็ดีครับ น้ำออกดีแต่เสียงเดียวพื้นที่ไม่แข็งครับ ขุดลำบาก นี่แหละครับสาวๆคลุกน้ำมาด้วยครับ จะได้ไม่ติดบุ้งกีเท่าไหร่ ไม่สวยขออภัยเลยครับ แปลงนี้ นี่ครับไม่สวยขออภัยเลยนะ เพราะว่า โอ้ ไปละเอียดมากไม่ได้ครับกับดินแบบนี้อันตราย เราจมมานี่เรียบร้อยนะครับ ไม่คุ้มเลย นี่ก็สุดแล้วครับนี่ สุดแค่นี้นะผู้ชม แรงนี้ ประมาณร้อยห้าสิบเมตรน่าจะได้อยู่มั้งเนี่ย แล้วแต่งตัวนี้แต่งเป็นคันนาให้เขาครับ ประมาณร้อยกว่าเมตรน่าจะได้ครับแรงนี้ ตรงนี้เป็นคันนาครับ เดี๋ยวปั้นคันนาให้เก่ง ขนาดคันนานี่ผมเดินข้ามไม่ต้องกุยออกเลยนะไม่ต้องเกาออกอ่ะ เดินเหยียบมาเลยครับ เพราะว่าดินมันนิ่มมากพี่น้อง มันนิ่มเกินเนี่ย คิดว่าจะไม่เป็นทรายสมองนะครับนี่โอ้เจอจนได้ครับ เนี่ยขนาดพื้นอย่างนี้ยังเนี่ยพี่น้องดูดิ จิ้มไปนี่ลงมิดเลยนะ โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตรับประทานอาหารข้าวเที่ยงของเจ้าของที่มาตามนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ